ข้อที่ สิบเจ็ด ไม่มีตัวเลือกแล้วนะครับทีนี้ อีท ต้องการขนเกลือ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ เมตริกตัน นักเรียนก็จะรู้แต่ตันเนาะถ้าหลักสูตรเก่าๆอ่ะแต่ตัวใหม่เขาเปลี่ยนมาใช้คำว่าเมตริกตันแล้วหลายคนคิดว่าตัน หนึ่งพัน กิโล เมตริกตันนี่พันตันหรือเปล่าไม่ใช่นะครับ มันก็คือตันเฉยๆนั่นแหละครับ ตกใจคำว่าผมเห็นตอนแรกผมก็ตกใจนะเฮ้ย ไปเก็บที่โรงเก็บเกลือโดยใช้รถเข็นที่สามารถขนเกลือได้มากที่สุดเที่ยวละเก้าสิบกิโลกรัม ตันคือคูณพันนะครับหนึ่ง หนึ่งสี่ มันสองตำแหน่งนะครับ คูณสิบคูณร้อยก็จะหมดทศนิยมถ้าคูณพันมันก็จะเป็นเท่านี้ กิโลกรัม เราก็ไปหารนะครับว่าจะขนกี่เที่ยว หนึ่ง ศูนย์นะครับหารด้วย เก้าสิบ เก้าสิบหนึ่งเป็นเก้าสิบ อ่าพวกเธอเข้าใจว่าเอาไปหาร ก็โอเคแล้วแหละ สี่ลบออกศูนย์ได้สี่ เปลี่ยนลบออกเก้านะ ได้สอง ถึงศูนย์ตัวนั้นลงมาเก้าสองสิบแปด ด้วยศูนย์ลบออกศูนย์ได้ศูนย์ลบออกแปดไม่ได้ไปยืมเป็นลบออกแปดเหลือหก ในเรื่องความเป็นจริงตรงนี้คือถ้าตอบสิบสองจะผิดขนสิบสองเที่ยวมันหมดไหมมันไม่หมดมันจะเหลือที่มันเศษอยู่นะ อ่ามันขนได้เที่ยวละเก้าสิบกิโลกรัมอ่ะมันจะเศษอยู่อีกหกสิบ ครับเพราะฉะนั้นคุณต้องขนกี่เที่ยวครับตอบ สิบสามเที่ยวนะครับ สามรอบ จึงจะหมด ไอ้สิบสองเที่ยวแรกนะเต็มพอดีเป๊ะๆไอ้เที่ยวที่สิบสามเนี่ยมาขนไอ้ที่มันเศษอยู่นิดๆเข้าใจตรงกันนะโอเค ข้อสิบแปด